สนับสนุนโดย ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริฮอกไกโดมิลซีรี ได้เวลาปล่อยของ Zoomer X The Unblocker ไม่มันไม่สิว เป๊ะสุดๆ ใหม่กานิเย่มัทฉะดีท็อกซ์สูตรเจล
เออปิม คือ เย็นนี้ ปิมต้องทำอะไรปะ
ทำไมเหรอ
พอดี พวกเราอ่ะ
จะชวนไป กินเหล้าร้านพี่โกไง
อ๋อ กินเหล้าร้านพี่โกเหรอ ขอบายดีกว่า งานเราเยอะมากเลยเรายังทำไม่เสร็จเลย ขอกลับบ้านไปทำงานดีกว่า อืมงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย
สมเยอัญเยปิอัตถิปฏิจจสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา
ปริมล่ะ
เด็กพวกนี้ดีเนาะมาช่วยงานทุกวันเลย
แต่สงสารปริมเหมือนกันนะคะอาจารย์ท่าทางจะช็อกหนักอะถึงขั้นรับความจริงไม่ได้เลยอะ
ก็ยังดีที่มีเด็กพวกนี้นะ
อืม
อาร์ตมึงว่าไง
กูมีไอเดียว่ะ แต่กูทำคนเดียวไม่ได้ เราต้องทำให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ปิมกำลังเจอ และเราก็ต้องขอร้องทุกคน
เรามีเรื่องปริมอยากให้เพื่อนๆช่วยหน่อยอะ ส่งข้อความนี้ต่อๆกันไปให้คนในคณะนะ
ขอให้ทุกคนไม่พูดเรื่องแม่ปิมกับปิมตอนเนี้ย ผมขอว่าอย่าเพิ่งพูดถึงต่อหน้าปิมอะไรเงี้ย
รับไม่ได้เหรอ
ครับผมแค่นั้นครับ
ขอโทษนะคะ ไม่ได้อยากจะแอบฟังนะคะแต่ พอดีดิฉันเป็นเพื่อนสนิทของแม่ปริมค่ะ ทำไมเด็กๆพวกนี้ถึงคิดว่ายิ่งช่วยกันปิดมันจะเป็นผลดีกับปริมล่ะคะ
อืม เพราะพวกเขาเชื่อว่า เวลาจะรักษาปริมเองครับ
ยังไงก็
ค่ะ
ขอบคุณมากนะ เราไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ
ครับ
แม่งไม่มาอีกแล้ววะ เอาไงดีวะ
ไปหากันเลยปะล่ะ
มึงไปทำไมวะ มึงจะลากปิมมาไง
ก็ไม่ต้องลากออกมาก็ได้เว้ย ก็แค่ไปอยู่เป็นเพื่อนอะไรเงี้ย
เมื่อวานปิมก็บอกว่าเขาอยากอยู่คนเดียวอะ มึงจำไม่ได้ไง ตอนเย็นมึงก็จะชวนมาที่นี่ทีหนึ่งแล้วอะ มึงเอาไงแน่วะ
เอาเฮ้ยนี่มึงอารมณ์เสียใส่กูไหมเนี่ย
เปล่าเปล่า กูแค่กลัวมึงทำเสียแผนนะ
กูไม่ทำเสียแผนหรอกนี่กูแค่ถามความคิดเห็นจากมึงเว้ย
พวกมึงก็ใจเย็นๆนะจะเถียงกันทำไมวะ เวลาไอ้ปิมแม่งอยู่คนเดียวมันทำอะไรวะ
ทำงานแล้วมึง งานมันก็เยอะแยะออก
มึงถ้ามันไม่ได้ทำงานอะ
มึงหมายความว่าไงวะ
ถ้ามันคิดจะทำร้ายตัวเองอะ มึง ฮะ
มองมอง
ทำอะไรแต่เช้า โอ้โห หอบข้าวหอบของมาด้วย
ก็อีผู้อะสิทะเลาะกับเสด็จเตี่ยก็เลยหนีมาพักใจที่บ้านปริมอะ
อืมมึงไม่ต้องไปฟังอีฝุ่นมากเนี่ยกูกูแค่คิดงานไม่ออก กูก็เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศมานอนบ้านริมน้ำของมึง
อืมเหมือนกัน
ใช่
มึงถามเจ้าของบ้านยัง
โอ้ไม่ถามกูรู้มึงใจดีเป็นเพื่อนกันมานาน
อืม ไม่ใช่บ้านกู บ้านแม่กูไง เอ้า หอบข้าวหอบของมาแล้วนี่ เข้ามาดิ
ไปดิ
มัดมือชกซะแหม เชิญค่ะ
ขอบพระคุณ ไปกันจ้ะ
อืมวางของกันตามสบายเลยนะ
เชี่ยอากาศดีมาก
โหอากาศดีนะผู้
เออจริง มึงกินข้าวกันไหม หิว มึงมันมีร้านส้มตำเปิดใหม่หน้าบ้านมึงป้าไก่ย่างโคตรน่ากินเลย
เดี๋ยวมึงจะไม่ทำงานเหรอ
กินก่อนเรื่องกินเรื่องใหญ่ใช่ไหม
ใช่
เออ
เรื่องใหญ่
มา ไก่ย่างไก่ย่างส้มตำ
โอเค
ไปเว้ย
ความตายของแม่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาสำหรับปริม
ฮัลโหลป้าเบนครับ ปืนนะครับ ป้าเบนสะดวกคุยป่ะครับ
เราพยายามเข้าใจในสิ่งที่ปริมกำลังเผชิญ พวกเราในฐานะเพื่อน ก็ได้แต่พยายามดูแล ช่วยเหลือปริมในทางที่เราพอจะช่วยได้ ถึงแม้ว่าจนสวดวันสุดท้าย ปริมจะไม่ยอมมาที่งานเลยก็ตาม
นาว่าจะเก็บไปร้อยวัน ถึงเวลานั้น ปริมคงทำใจได้
เราได้แต่หวังกันว่า เวลาจะช่วยให้ปริมเข้มแข็งและแข็งแรงขึ้นในสักวัน
ก็มันทำงานอยู่มันยังไม่เสร็จ
แล้วเมื่อไหร่ลือจะเสกลือไม่กลับบ้านมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
โอ้ มึงกลับได้แล้วแหละเดี๋ยวกูอยู่กับปริมเอง อ่าเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวโทรหานะบ้า อืม โอ้ โอ้เอาจริงนะ มึงกลับไปเถอะอย่าทะเลาะกับพ่อเลย กูคิดว่ากูอยู่ได้นะ
ใช่เหรอวะ
อืม
พ่อกูแม่งเรื่องเยอะใช่ไหม
กลับไปทั้งคู่แหละ ไม่ต้องมาหาเรื่องอยู่ด้วยกันเลย ห่างกันบ้างก็ได้เฮ้อ
ไงนะ
สนับสนุนโดย ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริฮอกไกโดมิลซีรี ได้เวลาปล่อยของ Zoomer X The Unblocker ไม่มันไม่สิว เป๊ะสุดๆ ใหม่กานิเย่มัทฉะดีท็อกซ์สูตรเจล
ไอ้นี่เนี่ยทั้งขี้หลีทะลึ่งบ้าหม้อสันดานเลวจริงๆแต่มันเสือกเก่งเห็นนิสัยอย่างนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนที่ฝึกงานไหม
น้องๆไม่ต้องกลัวนะครับพี่ไม่ได้เป็นคนทะลึ่ง พี่แค่ลามก
เลยค่ะ หนูหนูหนูชอบสู้ค่ะ
ถึงไม่ได้เป็นคนแรกของเธอคิดได้เป็นคนสุดท้ายก็เอา อย่างน้อยชีวิตนี้ก็ไม่อายเขาที่เรามีคนดีๆคอยห่วงใย